คุณวรมนค่ะ บอกว่าทานน้ำหัวปลีวันละสองซอง จะช่วยให้หลังคลอดมีน้ำนมไหม อันนี้ก็ต้องลองนะคะ จริงๆต้องบอกว่าต้องลอง เพราะว่าในเรื่องของการที่เราทำเต็มที่หมายถึงไม่ว่าจะเป็นการทานอินทผลัมน้ำหัวปลีทานนู่นทานนี่ทานนั่นนะคะ ก่อนท้องเนี่ย ที่เราคาดหวังว่าหลังคลอดเราจะมีน้ำนมเยอะอะค่ะ ถามว่า เมื่อถึงเวลาหลังคลอดจริงสำหรับเราอะจะเยอะเหมือนที่คนอื่นเป็นไหม อันนี้หมอตอบไม่ได้นะคะ เพราะว่าผลลัพธ์ของแต่ละคนก็ไม่เท่ากัน การตอบสนองของร่างกายแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ ถามว่าณตอนนี้ถ้าเราคิดว่าอะไรที่ดีที่สุดนะคะ เราสามารถทำได้เลย เพียงแต่ว่าเมื่อเราทำมันดีที่สุดแล้วค่ะ แต่ผลลัพธ์อะไม่ได้เป็นอย่างที่ใจเราคิด เราก็อย่าไปผิดหวังนะคะ เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะคาดหวัง หรือบังคับผลลัพธ์ได้ โดยเฉพาะผลลัพธ์ในเรื่องของการตอบสนองของร่างกายนะคะ แล้วก็เรื่องของสุขภาพนะคะ เราแค่ทำดีที่สุดผลลัพธ์ออกมายังไงก็คืออย่างนั้น ยังไงก็ตามผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นน่ะ ก็ดีกว่าการที่เราไม่ทำอะไรอยู่แล้วนะคะ ให้คิดแบบนี้ไว้ก่อนเนาะ จะได้ไม่เป็นการกดดันตัวเองจนเกินไปนะคะ แล้วก็จะได้ไม่ไม่คือเอาตรงๆ เพราะว่าหมอก็ไม่สามารถที่จะการันตีได้ทุกอย่างเลยนะคะ ว่าถ้าเราทำแบบนี้ทั้งหมดเลย ห้าหก สเต็ปตามที่หมอบอกแล้วหลังคลอดน้ำนมเราจะมาถึงขั้นเป็นตู้แช่ไอติมได้ไหม อันนี้คือหมอก็ไม่สามารถการันตีตรงนี้ได้นะ แต่เอาเป็นว่าเนื้อหาหรือว่าความรู้ทั้งหมดนะคะ ที่กล่าวไปหรือว่าพูดไปเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่มีประโยชน์อยู่แล้ว แล้วก็มีผู้ที่ทำแบบนี้แล้วได้รับผลลัพธ์ที่ดีนะคะ เพียงแต่ว่าผลลัพธ์นั้นจะเกิดขึ้นกับเราไหม เดี๋ยวเราคงต้องรอลุ้นกันหลังคลอดนะคะ แล้วก็หมอก็ส่งกำลังใจให้คุณแม่ทุกคนเลยนะคะ ที่มีความตั้งใจจะเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ค่ะ ว่าให้หลังคลอดมีน้ำนมไหลมาเยอะๆ แล้วก็ให้มีนมสต๊อกกันเต็มตู้เลยดีไหมคะ แต่ว่ายังไงก็อย่าเครียดจนเกินไปก็แล้วกันเนาะ